วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมยูริ ลง Android นะครับ มันเป็นเกม PC แต่ผมเอามาเล่นใน Android นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องมีโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ EXA โปรแกรมนี้นะครับ เราก็ติดตั้งไปเลยนะครับ มันเป็นโปรแกรมจำลอง PC ใน Android นะครับ ครับ ถ้าคุณโหลด แอปนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณ กดเปิดนะครับ แล้วรอนะครับ มันกำลังสร้าง โฟลเดอร์อยู่นะครับ แล้วมันจะเด้งออกนะครับ เรากดออก นะครับโฟลเดอร์มันจะอยู่ในตัวเครื่องนะครับ ให้เรา ไป ก๊อปเกมมานะครับ สำหรับ ลิ้งโหลดเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ให้เราย้ายไปที่ โฟลเดอร์ที่มันสร้างเมื่อกี้นะครับ พอย้ายเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ แอป ใหม่นะครับ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ จริง รอแป๊บหนึ่งครับ จะรอนานหน่อย มาแล้วครับ โทษทีนะครับ เมื่อกี้มีคนโทรมาครับ เรามาเริ่มกันต่อครับ มันจะขึ้นให้ติดตั้งให้เรากดติดตั้ง ไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ติดตั้งเหมือนคอมพิวเตอร์เลยครับ เรียบร้อยครับ มันจะเด้งออกครั้งหนึ่งแล้วพวกเราก็เข้าใหม่เลยครับ เข้าอันที่สอง กดเข้าไปครับ เดี๋ยวครับ จอมันเล็กเดี๋ยวผม ทำให้จอใหญ่ไปตั้งค่าแป๊บนึง กดเข้าใหม่นะครับ อันที่สอง ผิด กดตรงมุมข้างๆนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ ปรับ ตกลงนะครับ ครับจอใหญ่แล้วนะครับ แค่นี้เราก็เล่นได้ปกติแล้วครับ ใช้แค่นี้แล้วก็
Ready to roll. Building. Yes, sir. Bound forward. Good to go. Outstanding. Bound forward. High speed, low drag.